โกคูขอโทษด้วยนะครับที่ผมช่วยคุณในเรื่องโมโรไม่ได้อีกแล้วมีรุเสกชุดให้โกคูเนี่ยกลับมาเหมือนใหม่และรักษาเขาด้วยแต่ผมเชื่อว่าคุณจะเอาชนะโมโรได้อย่างแน่นอนครับฉันจะพยายามนะวิสบอกกับโกคูว่าไว้เจอกันใหม่ก่อนจะเดินทางไปที่พำนักของเซนโอขอบคุณนะมิรุส
เออ ฉันเองก็ต้องกลับโลกแล้วล่ะ เอ๊ะ ฉันขับยานอวกาศไม่เป็นนี่นา แล้วฉันจะกลับยังไงเนี่ย วิส กลับมารับฉันก่อน
ตัดภาพมาที่โลกครับตอนนี้ถึงเวลานัดหมายแล้วจาโคและหน่วยตำรวจอวกาศจำนวนมากได้มารวมตัวกันที่โลกเพื่อรอศึกตัดสินกับโมโรและไม่ใช่แค่ตำรวจอวกาศเท่านั้นเพราะตอนนี้เหล่าซีไฟเตอร์หรือนักสู้ของโลกเนี่ยก็ได้มารวมตัวกันพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับศึกใหญ่ในครั้งนี้แล้ว ตอนนี้นักสู้ของโลกได้มารวมตัวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตายอมชาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันจะได้เฉิดฉายสักทีส่วนเจ้าสือบอกว่าเขาเองก็ไม่ได้สู้มานานแล้วไม่รู้ว่าจะยังไหวไหมนะจาโคบอกว่าทำไมฉันต้องมาดูแลไอ้พวกมือใหม่นี้ด้วยนะเฮ้ยเด็กใหม่เตรียมตัวไว้ให้ดีล่ะยามฉาก็บ่นว่าเด็กใหม่เหรอพวกฉันปกป้องโลกบ่อยกว่านายนะเว้ยตอนนี้ตำรวจอวกาศได้คืนบูให้กับซาตานซาตานบ่นว่าถ้าคราวหน้าจะเรียกใช้อีกแล้วก็บอกฉันดีๆก็ได้ไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยจะมาหิ้วตัวไปเลยเดนเด้ถามกับเอสกาว่าแล้วยานของโมโรเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรหรอเอสกาก็บอกว่ายานแม่จะมีลักษณะเป็นกลมๆใหญ่ๆและมีอาวุธอยู่รอบยานมิสเตอร์โปโปก็บอกว่าแบบนั้นน่ะหรอก่อนจะชี้ขึ้นไปบนฟ้าทุกคนแหงนหน้าขึ้นไปมองก่อนจะพบว่าตอนนี้โมโรได้มาถึงโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วยานแม่ได้ปล่อยยานลำเล็กออกมาจำนวนมากซึ่งในนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยนักโทษที่เป็นลูกน้องของโมโรแต่ยานเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้บินพุ่งตรงมาที่ทุกคนแต่กลับบินแยกกันไปคนละทิศคนละทางและสิ่งที่โมโรกำลังทำก็คือส่งกำลังพลไปบุกสถานที่ต่างๆในโลกแบบพร้อมๆกันทุกคนงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นจาโคก็ได้พูดขึ้นว่าก่อนที่มันจะทำลายดาวดวงนี้เนี่ยมันคงจะหาสมบัติและของมีค่าเพื่อที่จะปล้นไปเป็นของพวกมันอย่างแน่นอนผู้เฒ่าเต่าบอกว่างั้นพวกเขาก็ต้องแยกกันแล้วฝากความหวังไว้ให้โกฮังจัดการกับพวกหัวหน้าแล้วล่ะผู้เฒ่าเต่าเรียกคุริลินให้พาเขาขี่หลังขึ้นไปจัดการกับลูกสมุนของโมโรเทนชินฮังกับเจ้าสึก็แยกไปอีกทางและถึงแม้จะเหลือแค่คนเดียวแต่ยามฉาก็แยกไปอีกทางเช่นกันตำรวจอวกาศคนนึงเนี่ยสั่งให้ที่เหลือแยกกันไปเป็นกำลังเสริมให้กับเหล่านักสู้ของโลก ยานหลายลำ take off และบินแยกกันไปคนละทิศคนละทาง เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือและ support เหล่านักสู้จากโลก คุริลินและหน่วยตำรวจอวกาศได้บินมาถึงที่หมาย และตอนนี้เขาได้เห็นว่าลูกสมุนของโมโรเนี่ยกำลังทำร้ายประชาชนอยู่ คุริลินไม่รอช้าพุ่งเข้าไปหวังจะซัดหน้าของยุนบะ แต่ยุนบะเนี่ยรับหมัดของคุริลินไว้ได้นายอีกแล้วเหรอเอ้ยคุริลินถอยมาตั้งหลักพร้อมกับผู้เฒ่าเต่าที่เดินมาเสริมฉันในตอนนี้น่ะมันคนละคนกับเมื่อก่อนแล้วฉันฝึกฝนมาอย่างหนักเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยล่ะ ยุนบะก็ตอบว่าได้เลยงั้นมาวัดกันให้รู้กันไปเลยทันใดนั้นผู้เฒ่าเต่าได้สังเกตเห็นนักโทษ3คนในทางด้านหลัง เธอบอกว่าพวกเธอไม่สนใจการต่อสู้ตัดสินอะไรของนายกับหมอนั่นหรอก เอาเป็นว่า พวกเธอจะไปปล้นที่อื่นต่อแล้วกัน จากนั้นทั้ง3คนเนี่ยก็ได้พุ่งออกจากตรงนั้นไปกันแบบไวๆเลยครับ คนกลางชื่อมิสะ คนเข้มเนี่ยชื่ออิวาสะ และคนแว่นเนี่ยชื่อคิคาสะ คุริลินบอกกับผู้เฒ่าเต่าครับว่าไอหมอนี่เนี่ยมันเร็วกว่ารูปลักษณ์ภายนอกของมันมากครับ เราต้องค่อยๆไล่ต้อนมันไปพร้อมๆกัน ผู้เฒ่าเต่าหันมาตอบคุริลินว่าคุริลิน เจ้าจะหวังพึ่งอาจารย์แก่ๆของเจ้าไปตลอดไม่ได้หรอกนะ ข้าพนันเลยว่าเจ้าจะเอาชนะไอหมอนั่นได้ด้วยตัวของตัวเองเป็นแน่เพราะฉะนั้นข้าจะเฝ้ามองเจ้าอยู่ห่างๆละท่านผู้เฒ่าเต่างั้นฉันจะไปหาอีหนูพวกนั้นก่อนละกันนะยาฮู คุริลินที่ไม่ทันระวังตัวก็โดนยุนบาปเปิดไปก่อนด้วยหมัดซ้ายส่งให้คุริลินเนี่ยลอยไปชนกับโบราณสถานเลยทีเดียวฉันไม่มีเวลามาเล่นนะเว้ยตัดภาพมาที่โกฮังกับพิโกโร่ครับโกฮังสัมผัสได้ว่าตอนนี้เนี่ยทั่วทั้งโลกเกิดการต่อสู้กันมากมายรอก่อนนะทุกคนโกฮังพูดเพราะว่าอยากจะไปช่วยเพื่อนของเขาและเหล่าประชาชนใจจะขาดมองตรงนี้ก่อนโกฮังพิโกโร่พูดขึ้นมาพร้อมกับการปรากฏตัวของชิโม่ชิโม่ลงมาที่พื้นและทำท่าเตรียมจะต่อสู้กับทั้งสองคน <laughs> มาคนเดียวเหรอครั้งนี้พิโกโร่ถามอยากให้เป็นอย่างนั้นเหรอเสียใจด้วยนะทั้งสองคนสัมผัสได้ถึงคอที่โดนบีบจากทางด้านหลังและใช่ละครับคนที่อยู่ทางด้านหลังของพวกเขาคือ73ตั้งแต่เมื่อไหร่กันพลังนี้เราได้มาตอนไปลุกลานพวกที่หายตัวได้นะสิเผ่าพันธุ์ของพวกแกนี่ยังโง่เหมือนเดิมเลยจริงๆนะจาโคตำหนิทั้งสองคนนั้นว่ามัวแต่กาดตกกันอยู่นั่นแหละตอนนี้73เนี่ยมีพลังของพิโกโร่และโกฮังเก็บไว้ในสต็อกของเขา73กระโดดขึ้นไปข้างบนก่อนจะใช้ลำแสงมารยิงมาทั้งสองคนโกฮังกับพิโกโร่พยักหน้ากันเหมือนมีแผนอะไรสักอย่างโกฮังเข้ามาบังข้างหน้าของพิโกโร่เอาไว้ก่อนจะสร้าง barrier ขนาดย่อมป้องกันลำแสงมารที่73ยิงออกมาได้โกฮังบิดโล่ของเขาเพื่อเปลี่ยนวิถีของลำแสงพิโกโร่ยืนชาร์จพลังอยู่ทางด้านหลังก่อนจะยิงลำแสงมารสวนเข้าไปตรง barrier ของโกฮังและทันใดนั้นลำแสงมารของพิโกโร่เนี่ยได้ดัน barrier ของโกฮังพุ่งไปตรงที่73ลำแสงพุ่งผ่านภูเขาลูกนั้นด้วยความรุนแรงมันแรงขนาดที่คุริลินและเทนชินฮังที่อยู่คนละสถานที่กันเนี่ยยังสังเกตเห็นได้บนท้องฟ้าและผลลัพธ์ของ combo ศิษย์อาจารย์ในครั้งนี้คือร่างของ73ที่โดนลำแสงมารเข้าอย่างจังๆทำให้ร่างกายเนี่ยเป็นรูโบชิโมสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้73ใช้พลังของพิโกโร่ฟื้นฟูร่างกายของตัวเองขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งโกฮังอธิบายว่าพวกเราเตรียมพร้อมมาสำหรับการโดนก๊อปปี้ไว้อยู่แล้วล่ะชิโมบอกว่าอย่ามาบลัฟกันซะให้ยาก73เลิกใช้พลังของไอ้เขียวนั่นสักทีแล้วใช้ของไอ้คนที่มันเก่งกว่าสิวะ73เปลี่ยนพลังในตัวเองของเขาเป็นโกฮังก่อนจะยิงพลังไปรัวๆพิโกโร่ยิงพลังสวนเข้าไปเป็นแท่นให้โกฮังกระโดดหลบจนสุดท้ายเนี่ยโกฮังได้เข้าไปถึงตัว73ก่อนจะซัด73เข้าไปเต็มๆหน้าส่งให้73เนี่ยลอยทะลุไปยังทะเลสาบจาโคกล่าวชมว่าฉลาดมาก73เนี่ยใช้พลังของพวกนายได้ทีละคนพวกนายเลยคิดท่าที่จะเคาน์เตอร์ท่าของพวกนายเองสมแล้วที่เป็นศิษย์อาจารย์กัน73ลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำด้วยท่าทีที่ดูซีเรียสมากขึ้นเราจะไม่แพ้พวกตัวเลียนแบบหรอกนะ ตอนนี้เล่าลอเปิดให้สมัครสมาชิกแล้วนะครับจาก ตอนนี้เล่ารอเปิดให้สมัครสมาชิกแล้วนะครับ จากพี่ชายที่คอยสนับสนุนผมเนี่ย ก็จะกลายเป็นซูเปอร์พี่ชาย แสดงตัวตนในช่องคอมเมนต์ว่าเราเนี่ยเป็นหนึ่งในพี่ชายเหมือนกันนะ แต่ว่าเราเนี่ย ซูเปอร์พี่ชายจะได้รับตราสัญลักษณ์น่ารักน่ารักประจำช่อง โดยยิ่งอยู่เป็นสมาชิกของช่องเล่าลอไปนานๆเนี่ยสัญลักษณ์ของพี่ชายก็จะได้รับการอัปเกรดไปตามกาลเวลา เริ่มตั้งแต่สมัครใหม่ครั้งแรกไปจนถึงครบ 1 เดือน ครบ 2 เดือน และขั้นสุดท้ายก็คือครบครึ่งปี อย่าช้าครับ สมัครก่อน เท่ก่อน แถมซูเปอร์พี่ชายยังได้เข้า Discord Community ของเล่าลอ ซึ่งในนั้นเนี่ยผมจะพยายามทำให้เป็น community ที่มีการพูดถึงเนื้อหาและทฤษฎีต่างๆที่มันน่าสนใจ และถ้า community เราเติบโตมากขึ้น ผมจะให้สิทธิ์กับพี่ชายในการโหวตคอนเทนต์ต่อๆไปที่พี่ชายอยากจะดูก่อนอีกด้วย เพราะว่าร่างกายของผมเนี่ยผมยกให้พี่ชายทุกคนอยู่แล้วครับ และนี่คือทั้งหมดของซูเปอร์พี่ชายครับ และถ้าคุณอัปเกรดมาเป็นอีกหนึ่งระดับเนี่ยกลายเป็นซูเปอร์พี่ชายในตำนาน คุณจะได้รับทุกอย่างที่ผมกล่าวไป แต่แค่แพงกว่าชาวบ้านเขาเฉยๆ
คุณได้เป็นหัวแถวแล้ว
และถ้าถามว่าทำไม เพราะว่าคนที่จะสมัครซูเปอร์พี่ชายในตำนานได้นั้น คือพี่ชายที่กล้ามใหญ่ เป้าตุง มีอิสระทางด้านการเงิน เข้ายิมทุกๆเช้า 9 โมงในวันธรรมดา และกินโปรตีนถึงตามที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน เป็นพี่ชายที่ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วอยากจะช่วย support ช่อง YouTube ช่องน้อยๆ กับเด็กอ้วนๆที่มานั่งพากย์เสียงคนนี้ให้ได้มีข้าวกิน และผมสัญญาครับว่าถ้าผมได้มีโอกาสออกไปแตะหญ้าเมื่อไหร่แล้วก็นอกจากแม่ของผมแล้ว ผมจะนึกถึงซูเปอร์พี่ชายในตำนานเป็นคนที่ 2 ที่ผมจะหาของฝากอะไรมาให้อย่างแน่นอนครับ และนี่คือทั้งหมดของการสมัครสมาชิกในช่องเล่าลอครับ ตัดภาพกลับมาที่เมืองครับยำชาสัมผัสได้ว่าการฝึกของพิโกโร่กับโกฮังเนี่ยมันได้ผลฉลาดจริงๆเลยนะ พวกนายเนี่ยทันใดนั้นนักโทษที่เขาซัดอยู่เนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า เอ้ยบ้าเอ้ยทำไมกันทั้งที่แกดูปวกเปียกแท้ๆยำชาตอบไปว่าคิดงั้นหนอ จริงๆแล้วเนี่ยฉันคือ1 ใน 3ของมนุษย์โลกที่แข็งแกร่งที่สุดเชียวนะ หน่อย เหล่านักโทษได้พุ่งเข้าใส่ยำชาแต่เขาก็จัดการได้หมดแม้จะเป็น3รุม1ก็ตามมัดพวกเขาซะก่อนที่พวกเขาจะฟื้นทราบครับยำชามองขึ้นไปบนฟ้าก่อนจะพูดว่าเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานกลุ่มใหญ่ทางนั้น เราไปกันเถอะก่อนที่ทั้งยำชาและตำรวจอวกาศเนี่ยจะพุ่งไปตรงที่มาของพลังในขณะเดียวกันลำแสงปีศาจมัน พิโกโร่กับโกฮัง combo ท่าไม้ตายกันอย่างต่อเนื่อง73ที่กำลังสับสนเนี่ยก็ได้โดนเข้าไปอย่างจังๆได้ผลไหม พอม่านควันจางลงเราจะได้เห็นว่าตอนนี้เนี่ย73อยู่ในสภาพที่สะบักสะบอมยังไม่สำเร็จเราต้องจบเรื่องนี้ก่อนที่มันจะฟื้นตัวและก่อนที่มันจะใช้พลังของโมโรอีกชิโมพุ่งเข้ามาที่73แล้วบอกว่าใช้แผนสำรองเลย73ไม่งั้นเนี่ยเราตายกันหมดแน่73ที่ยังประคองสติไว้ได้ก็เปลี่ยนพลังในการก๊อปปี้เนี่ยเป็นของโมโรอีกครั้งหนึ่งทันใดนั้นทั้งสองคนได้ว้ามาใกล้ๆพวกมันมาแล้วดูดพลังมันซะเอาให้แห้งเลย73ลุกขึ้นมาก่อนจะดูดพลังไปที่ทั้งสองคนนั้นแต่ทว่าทั้ง73และโมโรเนี่ยโดนเตะเข้าไปอย่างจังๆตรงหน้าชิโม่งงว่าทำไมกันทำไมถึงดูดพลังพวกมันไม่ได้แล้วปรากฏว่า2คนที่อยู่ตรงหน้าของชิโม่และ73เนี่ยไม่ใช่ทั้งโกฮังและพิโกโร่ แต่เป็นหมายเลข 17 และ 18 ที่เข้ามาช่วยเหลือในการต่อสู้ในครั้งนี้ด้วยไอตัวไหนมันชื่อ 7-Eleven อะไรนะใช่ตัวที่ฉันเตะไปหรือเปล่า
ได้ยินมาว่ามันไม่มีความรู้สึก งั้นก็ไม่น่าใช่ตัวที่ร้องอยู่หรือเปล่านะ
แปลกจังทำไมมันดูอ่อนแอจังเลยนี่นายจำเป็นต้องพึ่งพวกเราจริงๆหรอพิกโกโลใช่แล้วล่ะมีแต่พวกนายนี่แหละที่แก้ทางพลังนี้ได้ เพราะพวกนายโดนดูดพลังไม่ได้ใช่ไหมล่ะโกฮังบินเข้ามาถามกับหมายเลข18ว่าโกเทนกับทรังส์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง18บอกว่าพอ17บอกพวกเขาว่ามีภารกิจสำคัญให้ทำที่เกาะเนี่ยพวกเขาก็ตื่นเต้นกันจนตัวสั่นเลยล่ะไม่น่าจะมีเวลาหนีมาร่วมสู้ด้วยหรอกโกฮังก็โล่งอกเพราะไม่อยากให้ทรังส์และโกเทนเนี่ยต้องมาเผชิญกับอันตรายมาจัดการให้มันเสร็จๆกันเถอะฉันไม่ชอบร่วมกวนต่อสู้กับใครเท่าไหร่หรอกนะแต่ถ้ามันจะทำลายโลกของฉันแล้วก็ฉันเองก็ไม่ยอมหรอก
แถมแคปซูลคอร์ปอเรชั่นยังจ่ายเราตั้ง10 ล้านเซนนี่เพื่อให้มาสู้ งั้นเราจัดการกับไอ้พวกนี้ได้เมื่อไหร่ก็รับเงินได้เลยสินะ
อย่าพูดอย่างนั้น48เธอทำให้พวกเราดูเหมือนทหารรับจ้างนะ
ก็ฉันไม่สู้ให้ใครฟรีๆนี่นะ
ตัดภาพมาที่ยานแม่ครับตอนนี้โมโรฉุนเฉียวเป็นอย่างมากที่ลูกน้องของเขาเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยสักคนซากันบอสได้บอกเขาว่าไม่รู้ว่าอยู่ๆเนี่ยโลกมีนักสู้ที่แข็งแกร่งเพิ่มมาขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่โมโรบอกว่ามันไม่สำคัญหรอกพวกมันก็แค่หนอนแมลงสำหรับข้า
เอาล่ะ ใครจะเป็นอาหารจานแรกของข้าดีนะ
ตัดภาพมาที่ยาแรดครับเบจิต้ากำลังฝึกอยู่กับผู้เฒ่าพิบาร่าและไม่ว่าเขาจะพยายามทำอะไรอยู่เนี่ยมันไม่สำเร็จเสียทีท่านผู้เฒ่าบอกเบจิต้าว่านายสัมผัสได้ไหมตอนนี้เนี่ยโลกกำลังวุ่นวายแล้วนะนายจะไม่ไปช่วยพวกเขาหรอเบจิต้าบอกว่าไปตอนนี้เนี่ยผลลัพธ์มันก็คงไม่ต่างจากเดิมหรอกทางเดียวคือเขาต้องฝึกวิชานี้ให้สำเร็จเท่านั้นอีกอย่างโมโรยังไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้เพราะฉะนั้นเรายังมีเวลาเอาละมาเริ่มกันใหม่และในขณะเดียวกัน ขอโทษนะครับโลกไปทางไหนแล้วครับโกคูที่กำลังหลงทางอยู่ในอวกาศเนี่ยกำลังพยายามถามทางเพื่อมุ่งหน้ากลับมาสู่โลกในขณะเดียวกันในอวกาศที่ห่างไกลท่านฟรีเซอร์ท่านฟรีเซอร์ทหารของฟรีเซอร์ได้เข้ามารายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ที่โลกอยู่ๆพวกนักโทษหลบหนีจากคุกกาแล็กติกเนี่ยก็ไปบุกดาวที่เป็นเป้าหมายของเราเฉยเลยครับ ได้ยินมาว่านักโทษที่ถูกขังอยู่ที่นั่นเนี่ยแต่ละคนร้ายกาจไม่เบาเลยนี่เอาเป็นว่าเราหลีกเลี่ยงการปะทะที่ไม่จำเป็นก่อนละกันเปลี่ยนเป้าหมายไปเป็นดาวถัดไปได้เลยไปคลุกคลีกับไอ้พวกอาชญากรเนี่ยมันไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก อาชญากรแล้วพวกเราไม่ใช่อาชญากรเหรอครับแกว่ายังไงนะโอ้เปล่าครับท่านฟรีเซอร์เปล่าครับเปล่าครับพวกเรายึดดาวและกวาดล้างชาวดาวนั้นให้หมดเพื่อที่จะขายดาวดวงนั้นต่อให้เผ่าพันธุ์ที่ไร้บ้านในราคาที่สมเหตุสมผลพวกเราเนี่ยเป็นนักธุรกิจต่างหากเราจะโง่ถูกต้องตามที่เธอพูดเลยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เปล่าครับท่านฟรีเซอร์ไม่มีเลยครับงั้นนำทางไปยังเป้าหมายต่อไปของเราซะจักรวาลอันกว้างใหญ่เนี่ยยังรอให้ข้าได้ไปครอบครอง ได้ครับท่านฟรีเซอร์ ทั้ง 3 เหตุการณ์ในอวกาศเนี่ยเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน รวมถึงทั้งในโลกตอนนี้ที่กำลังดูเดือด ไม่ว่าจะเป็นโกฮัง พิโกโล จาโค และ 17-18 ที่ดูเหมือนว่ากำลังจะได้เปรียบในการต่อสู้กับ 73 และชิโม่ท่านผู้เฒ่าเต่าที่กำลังเผชิญหน้ากับแก๊งอาชญากรสาวด้วยตัวคนเดียว คุริลินที่กำลังดวลกับยุนบะเพื่อแก้มือในรอบก่อน เทนชินฮังและเจ้าสื่อที่กำลังสู้กับหุ่นยนต์ยักษ์และยำฉาที่ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยดูไม่ค่อยสู้ดีนัก และที่น่าเป็นห่วงที่สุดในตอนนี้ก็คือโมโรกำลังจะเข้าสู่สนามรบแล้ว ก่อนที่พี่ๆจะสงสัยว่าทำไมคลิปนี้มันสั้นจังวะผมขอบอกว่าผมอยากจะลองเปลี่ยนโมเดลใหม่ครับ เนื่องจากคอมเมนต์เนี่ยบ่นกันหนาหูมากว่าคลิปใหม่เนี่ยมันนานอะไรแบบนั้น ตอนแรกผมคิดไว้ว่าอีก 2 part เนี่ยก็จะจบเลย part 5 40 นาที part 6 1 ชั่วโมง แล้วก็ปิดโปรเจกต์นี้เลย แต่ว่าช่างมันเลยครับ ผมจะมาลองลงสนามคลิปรายวันดีกว่า ผมไม่ได้หมายถึงโมโลวันละ part นะครับ เพราะอย่างที่บอกผมเพิ่งจะฝึกตัดต่อและงานตัดเนี่ยมันยังไม่ง่ายสำหรับผม ผมต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 วันสำหรับโมโร ส่วนในวันที่เว้นว่างๆเนี่ยผมจะพยายามดัน short ออกมาให้พี่ๆได้ดูกัน นั่นฟังดูดีไหมครับ ผมลงคลิปบ่อย ผมได้ engage ผมลงคลิปบ่อย พี่ชายหายคิดถึง นี่ฟังดู healthy กับช่องนะครับ แต่มันคงไม่ค่อย healthy กับสุขภาพผมมาก แต่ช่วงนี้ผมว่างครับ ลองดูกันสักตั้งก็ไม่เสียหาย เรามาลองกันสัก 2-3 EP ไหมครับ แบบสั้นๆ 15 ถึง 20 นาที แต่ว่าเราจะเจอกันบ่อยขึ้น แต่ถ้ามันไม่ work เนี่ย เราจะกลับไปคลิปละครึ่งชั่วโมงบวกๆเหมือนเดิมก็ได้ครับ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็บอกกันเข้ามาได้ครับ แต่ในส่วนที่น่าสนใจเนี่ย part นี้ผมต้องบอกเลยนะครับว่านอกจาก combo ศิษย์อาจารย์ของโกฮังกับพิโกโลแล้วเนี่ย อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือโกคูจะกลับมาที่โลกยังไงไม่ใช่ครับเราเล่น อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือฟรีเซอร์เนี่ยกำลังจะบุกโลกอีกรอบแล้วแท้ๆ ถ้าโมโรไม่มาเนี่ยโลกของเราก็จะโดนฟรีเซอร์บุกอีกรอบอยู่ดี เรียกได้ว่าไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยทีเดียว แล้วถ้าเกิดว่าแกไม่สนพวกนักโทษแล้วแกมาจริงๆเนี่ย พี่ๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ส่วนตัวแล้วผมว่าตอนนี้เนี่ยฟรีเซอร์แกก็คงไม่ไหวกับโมโรหรอก เพราะแกยังไม่ได้ร่าง Black นึกออกไหมครับ ก็คงจะเป็นกระสอบทรายให้โมโรกระทืบอีกแน่นอน หรือว่าทั้งสองคนนั้นเนี่ยจะร่วมมือกันหรือเปล่า ยิ่งคิดก็ยิ่งน่าสนใจครับ เอาเป็นว่าคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ แต่ถ้าอยากพูดคุยกับเล่าลอหรือว่าพี่ชายใน community เนี่ย ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้า Discord ครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะแจกบัตรเข้างาน Dragon Ball ที่จะมาจัดที่ไอคอนสยามแล้ว มูลค่าบัตรใบละเกือบพันเลยนะ เป็นบัตรพรีเมียมเลยนะครับ ผมแจก 3 รางวัล แล้วเรามาเล่นกิจกรรมเพื่อชิงบัตรกันครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ที่จะมาไวขึ้นเร็วๆนี้ครับ ไว้พบกันใหม่ครับ